สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้เป็น BMW F10 นะครับ แต่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มาจัดชุดท่อ full set นะครับ สูตร Euro Art นะครับ ต้องการเสียงแบบดุดันซุปเปอร์คาร์นะฮะ ที่สำคัญอัตราเร่งต้องดีกว่าเดิมนะครับ คันนี้เราจัด full set นะฮะ ตั้งแต่หลังเทอร์โบเป็นต้นไป แต่ของเราควันไม่ดำมากนะฮะ แล้วก็แทบจะไม่มีควันเลย แล้วก็ไฟไม่โชว์ด้วย อัตราเร่งขับสนุกกว่าเดิมนะครับ ด้วยท่อที่เราไล่เป็นทางสูตรของสูตร Euro Art นะครับ อัตราเร่งก็ขับสนุกกว่าเดิม เทอร์โบติด boost ไวกว่าเดิม ที่สำคัญนะฮะรถประหยัดกว่าเดิมแน่นอน จากดีเซลที่ผมทำมาแล้วหลายคัน ก็ถ้ายังไงนะครับ BMW F สิบ นะฮะ ทั้งเบนซินหรือดีเซลนะฮะ หรือจะเป็นตระกูลพวก F หรือ สามสิบ หรือว่า จี ยี่สิบ จี สามสิบ มาลองชุดถ้อยเสีย Euro Art สูตรลับหญิงทองหล่อได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ สนใจมาท่อซิ่งได้ครับ